ต่างๆนะคะแขกผู้มีเกียรติมาที่นะคะจังหวัดยะลานะคะซึ่งเส้นทางเดินนี้นะคะจะมีระยะทางประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตรนะคะซึ่งเส้นทางกับ คณะนะคะเดินด้วยกันนำพาสันติ สันติภาพสองเส้นทางจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตากหนึ่งนะคะขอกราบนิมนต์และเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
พลตรีทิวาแดหวา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ท่านชัยสิทธิ์ พานิชพงศ์ ผู้ว่าในนามข้าราชการ
อิสลาม พราหมณ์ซิก และขอเจริญพร ท่านรองผู้อำนวยการกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องทุกศาสนิกชน ผู้มีจิตสันติ
สันติสุขนั้น มันต้องเริ่มด้วย ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แล้วต่อด้วยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตามมาด้วยการอยู่ดีกินดี ในเรื่องของคุณภาพชีวิต และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการอยู่เย็นและก็เป็นสุข เพราะฉะนั้น สิ่งที่พวกเราจะต้องกลับมาทบทวนในจุดเริ่มต้นก็คือเรื่องของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มนุษย์ที่ถูกผลิตขึ้นมา จาก
เป็นธงสัญลักษณ์ของห้าศาสนา เป็นตัวแทนของห้าศาสนา เป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่มีสันติภาพ
รับมอบธงสันติภาพค่ะ
ครับ ครับนี่ครับตัวแทนของทั้งห้าศาสนา เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดยะลา เป็นจังหวัดแห่งสันติภาพภาพ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกเอกชัยพรามณกุลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเบตงรับมอบธงสันติภาพค่ะ
ความมุ่งมั่นตั้งใจครับ เดินสาย
เด็ดเด็ด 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 เด็ดเด็ด
แดนใต้นะศึกสยามไปสู่อำเภอ
เรา เราสามารถจับมือเดินด้วยกัน